ขอส่งแรงใจให้ถึงหน้าบ้าน ขอให้ทุกท่าน สุขสันต์รื่นเริงสดใส ความรักมั่นคง เงินทองคล่องมือทันใจ บ้านนอกบ้านนากรุงไกล จริงใจยิ้มได้ทุกวัน ยามหลับ ขอให้ฝันดี ในทุกราตรี ให้มีความสุขในฝัน ต้นไม้สวยงาม ออกดอกเต็มต้นหน้าบ้าน ดอกรักให้เบ่งบาน ในใจของท่าน สุขล้น ร้อยเรียงเสียงเพลง บรรเลงจากใจ แทรกซอกเข้าไป ไกลไกลในทุกแห่งหน ทั่วโลกยินดี เปรมปรีด้วยรักเต็มล้น สวรรค์ฟากฟ้าเบื้องบน เสกมนต์ให้คนมั่งมี มีแต่ความรักสดใส มีกำลังใจให้กันทุกวันทุกที่ โอบกอดอุ้มชู ปูทางสร้างสรรค์สิ่งดี ทั่วโลกทุกราตรี ให้มีรอยยิ้มแห่งรัก ร้อยเรียงเสียงเพลง บรรเลงจากใจ แทรกซอกเข้าไป ไกลไกล ในทุกแห่งหน ทั่วโลกยินดี เปรมปรีด้วยรักเต็มล้น สวรรค์ฟากฟ้า เบื้องบน เสกมนต์ให้คนมั่งมี มีแต่ ความรักสดใส มีกำลังใจ ให้กันทุกวันทุกที โอบกอดอุ้มชู ปูทางสร้างสรรค์สิ่งดี ทั่วโลกทุกราตรี ให้มีรอยยิ้มแห่งรัก